วันนี้เราอยู่ที่ ซอยนาคบำรุงนะคะ วันนี้เราจะพามาดูการห่อบะจ่างนะคะ ของเจ้าดังอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องโฆษณาเขาก็ดังอยู่แล้วนะคะ เพราะ1 ปีเขาทำครั้งหนึ่ง
บอกเลย ร้านเจ๊เซียม
ร้านเจ๊เซียมนะคะ ทุกคน อันเนี้ยหลายๆคนน่าจะรู้จักนะคะ วันนี้มีการห่อเจนะคะ บะจ่างเจทุกคนยอดสั่งมากี่ร้อยกี่พันลูกไม่รู้นะคะ ต้องถามอาม่าเซียมนะคะ ดิฉันจะมาถ่ายทอดวิทยายุทธให้ดูนะคะ นี่ทุกคนดูหน้าแบบนี้เลยนะคะนี่เจนะคะ
เจ
ต้องสั่งนะคะ ถ้าไม่สั่งจะไม่ได้ทานนะคะ อันนี้ทำตามออเดอร์นะคะ จุกมากแน่นมากทุกคนเครื่อง โห อลังการงานสร้างนะคะ นี่ผู้ช่วยนะคะ ผู้ช่วยเราหันหน้ามาสิจ๊ะ หันหน้ามาสิจ๊ะ
มาผู้ช่วยแล้วเอานี่เอานู่น
นี่ นี่ผู้ช่วยนี่
ช่วย
ผู้ช่วย
ดูหน้าผู้ช่วยหน่อย
นี่นะ
ช่วย
นี่ทุกคนดูข้าวเหนียวเขาสิเม็ดเงาวับเลยนะคะ นี่ใครอยากกินนะคะ สั่งได้นะทุกคนนะ สั่งได้ไหมคะมา สั่งได้ใช่ไหมคะ จะมีเจแล้วก็มีชอนะคะ แต่ว่าชอต้องรอวันที่
3
2วันที่3นะคะ ต้องจองนะทุกคนถ้าไม่จองจะไม่ได้กินนะคะ เพราะว่า ทำตามออเดอร์เท่านั้นนะคะ ปีนี้น่าจะทำไม่เยอะค่ะแสนกว่าลูกเองจิ๊บจิ๊บนะคะ ปีนี้ไม่เยอะนะคะแสนกว่าลูกนะคะ แสนกว่าลูกนะคะ เบาๆนะคะ เบามากทุกคนแสนกว่าลูกนะคะ มือห่อนะคะเดี๋ยวให้ดูมือห่อ มือห่อนะคะ นี่มือห่อ เดี๋ยวอีฉันจะมาเป็นมือห่อเหมือนกันนะคะ เป็นมือสมัครเล่นนะคะ นี่ทุกคน อันนี้ร้านดังนะคะ เป็นยังไงล่ะ เอ๊ะมองไม่เห็น นี่ดูวิธีการห่อ เขาให้เยอะมากนะทุกคน เครื่องเน้นมาก เยอะจริงๆนะคะ เยอะไม่พออร่อยอีกต่างหาก <laughs> นี่ ใครเห็นหน้านี้รู้เลยนะคะ ว่าดังขนาดไหนนะคะ <laughs> ไม่ต้องเอ่ยเลย คนสวยทางนู้นละคะ คนสวยหันหน้ามาหน่อยจ้ะคนสวยนู่นน่ะ คนสวยหยิบเครื่องอะค่ะ
ไม่ทันแล้ว
นี่
ดูสิ
โอ้ย ไอ้ความดูความรู้เรื่อง
นี่ทุกคนดูวิธีการห่ออ้าวนี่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 ดูเลย นี่ดูเขาใส่แบบนี้เลยนะดู นี่นี่นี่บ๊อบเข้าให้โอ้โหเน้นมากเน้นนะคะมีไส้ถั่วโอ้โหแบบเยอะมาก
ร่วง อะไรร่วง
ทุกคนมันเยอะมากนะคะได้เยอะจริงๆทุกคน โอ้โหร่วงก็ต้องไปหามาใส่นะคะ ไม่เอาเปรียบลูกค้านะคะ <laughs> สุดยอดมาก เดี๋ยวให้ดูว่า
ใส่ให้มันครบนะ
ต้องครบต้องใช่ใช่
แต่ต้องให้ครบนะ
ใส่ให้ครบนะ นี่ดู ยังไง เยอะจริงๆทุกคนเดี๋ยวดูให้ดูห่อ แบบนี้นะคะเยอะจริงๆทุกคน อ่ะห่อ อ่ะวิธีห่ออ่ะวิธีห่อเอาป๊าบวิธีห่อ
เดี๋ยวพี่จะเอาป้ายออก ป้ายออกมาดู
อ่ะเอามาผูกเชือกผูกเชือกผูกเชือก คนดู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 เซียนไม่เซียนดูเอ้ย เป็นไงล่ะ โอ้โหเซียนมากทุกคน